LINE FRIENDS โดย ไอ พี เอ็กซ์ ร่วมกับบริษัท ยูเฟเรีย ทเวนตี้ทรี จำกัดผู้ถือลิขสิทธิ์และผู้จัดจำหน่ายสินค้า LINE FRIENDS อย่างเป็นทางการในประเทศไทย จัดงาน BROWN's Birthday ฉลองวันเกิดให้กับคาแรคเตอร์ขวัญใจคนทั่วโลกบาวที่เอเทียมหนึ่งชั้น G ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางบรรยากาศแสนอบอุ่นและน่ารักค่ะ ไฮไลท์ของงานในวันเปิดตัวคือการปรากฏตัวของนักแสดงหนุ่มภีมวสุที่มาร่วมฉลองวันเกิดให้กับบาวอย่างเป็นกันเอง โดยได้ร่วมเวทีเป่าเค้กวันเกิดร้องเพลง Happy Birthday พร้อมเผยถึงความประทับใจที่มีต่อคาแรคเตอร์นี้ และสำหรับกิจกรรมภายในงาน BROWN's Birthday ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนคลับและผู้ที่ชื่นชอบ LINE FRIENDS ที่มาร่วมเก็บภาพความประทับใจท่ามกลางบรรยากาศที่เนรมิตอย่างน่ารักทั้งโซนถ่ายภาพทีมวันเกิด ตู้ถ่ายรูปสุดชิค และกิจกรรม Message to Bar Wall ที่เปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้เขียนคำอวยพรถึงหมีบาวสุดรัก พร้อมชมและช็อปสินค้ารุ่นพิเศษที่หาไม่ได้จากที่ไหน นอกจากนี้ยังมีมัสคอต Meet and Greet ให้ผู้ร่วมงานได้ถ่ายภาพใกล้ชิดกับบาวและโคนี่อย่างใกล้ชิดค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่ Play LINE Friends Pop Up Store ครับผมแล้วก็วันนี้มา Brown Birthday ครับผมก็คือมาแบบ feel แบบ celebrate แล้วก็แบบ Happy Birthday พี่บราวน์ครับผมก็สนุกมากแล้วก็ในงานก็มีของแบบว่า LINE FRIENDS น่ารักเต็มไปหมดเลยครับผมแต่วันนี้ผมมางานวันเกิดพี่บราวน์ครับเป็น เอฟ ซี พี่บราวน์ก็ต้องบอกเลยว่าผมใช้สติกเกอร์พี่บราวน์บ่อยมากก็อย่างที่ผมบอกไปว่าส่งให้พี่ยงบ่อย ใช่ครับผมแล้วก็เล่นเกมแบบอะไรที่มัน LINE Ranger อย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวกับ LINE FRIENDS อยู่แล้วก็ทุก character นี้ผมรู้จักหมดเลย แล้วก็ก็ก็ดีครับผมวันนี้ได้มาลองพี่บราวน์เป็นพี่บราวน์ทำทำท่าอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เขาจะหน้านิ่งๆหน่อยแล้วผมก็จะไม่รู้ว่าผมขอโทษเขาขอบคุณเขาหรือว่าตอบตอบรับทราบได้หลายความหมายก็กิจกรรม ดี ไอ วาย มีที่ผมที่ผมทำก็คือเป็นชื่อผมสองสองอัน แล้วก็เป็นให้พี่บราวน์หนึ่งอัน ก็คือหมายถึงว่าผมเก็บเก็บไว้อันหนึ่งก็คือภีมวสุครับผมแล้วก็ของพี่บราวน์ก็คือให้พี่บราวน์ไปครับผม ก็น่าน่ารักมากอย่างเงี้ย
แน่นอน อา นี่ไง โชว์ โชว์ โชว์
นี่ครับผมอันนี้คือชื่อ
อันนี้ก็คือเป็นชื่อของเราเองน่ารักมาก
ชื่อผมเองครับผม อุ้ย นี่ อันนี้อันนี้ให้ให้ตัวเองครับผม
ค่ะ
ให้ตัวเองแล้วก็ให้พี่บราวน์ไปอันหนึ่งที่ที่เป็นชื่อพี่บราวน์ครับ
ค่ะ
ผมผมไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมผมเคยทำอยู่แล้วกับแบบกับกับน้องที่รู้จักอะไรเงี้ยเออใช่ผมชอบไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์ก็แปดถึงสิบสองสิงหาคมครับผมก็มีเพื่อเผื่อใครที่ชอบ character อื่นๆด้วยก็ในงานก็มีหลาย character เลยครับให้ให้มาซื้อกันหรือว่ามาเล่นกิจกรรมกันก็น่าสนใจครับผมน่าจะสนุกแบบสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่เกี่ยวกับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มครับ